ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับคุณผู้ชมเวลากำลี9โมงกว่านะฮะ9:40จ้ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนี่ย ที่กำลังรับชมกันอยู่ในขณะนี้ฮะ เป็นประจำครับที่นี่เขาก็ขายกันอย่างเงี้ยคุณผู้ชม การกินอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมาสุรินทร์แล้ว ไม่มีคำว่าอดครับทุก50 เมตรหรือ ตลอดทุกเส้นทางจะมีของกินตลอดนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นไข่เต่าทอดงาทอดกล้วยทอดมันทอด แล้วแม่ค้ากำลังทอดอยู่ในขณะนี้ครับเนี่ย ทอดกันอยู่สดๆร้อนๆเลยทอดกันอยู่แบบนี้เลย นี่ ไปหาไข่เต่ามาจากไหนมาทอด จากทะเลเอาเวลาไหนไปทะเลจนเห็นเธอเดินเดินในตลาด นี่ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ ทางนู้นแม่ดูแม่ค้าขายลอตเตอรี่นั่นนะคุณหน้าคุณตากันอยู่เนาะ นั่นๆๆให้เห็นแต่ด้านหลัง ผัก เยอะแยะเลย ขายผัก
ผักงามๆนะจ๊ะผักงามๆค่ะ
ตลาด จริงบ่ จริงบ่ ผักงามๆจ้ะ
งามจริงค่ะ
นี่ฮะ
งามเหมือนคนขายคนซื้อค่ะ
อะไรนะงามเหมือนคนขายไหนดูสิ
คนซื้อ
เอ้ยคนขายเนี่ยธรรมดาที่ไหน ถ้าทมดำคลัน อ๋อกะเพราเนาะโนสเรนมันมาอัดเลยนะสเรนนะมันมีคำว่าอดนะ นี่ผลไม้ครับคุณผู้ชมครับ ทางนี้ ไงในสงัดวัดแม่ค้านะนี่ไงนะ มังคุดกิโลละ40มีกิมจู30ส้มเขียวหวานทางโน้นมีส้ม โชกุนทางโน้นกิโลละ40เขียวหวานนี่ก็35นู่ นี่มาดู แต่เงี้ยเนี่ยมันเต้นเคยใหญ่จอดนะมันใส่มันโม่แต่เด็กเงี้ยเด็
น่าจะไม่ได้มาแล้วสายขนาดนี้แล้วค่ะ
เนี่ยมือเดือนมังเอ็นเนี่ย อันนี้ปลูกเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงดิ ทำไมขยันแท้
ผู้บ่าวที่บ้านปลูกให้
อันนี้คือเรียกว่ามะระ
มะระค่ะมะระจีนอันนั้นจะเป็นขี้นก
จีน
ทางนู้นจะเป็นขี้นก
โอ้ขี้นกอะไรเม็ดใหญ่แท้นกอะไร
อันนั้นขี้นกจีนจ้ะ
นกจีนเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดู
อันนี้ขี้นกไทย
เบาหวานความดันกินแล้วช่วยได้ดีมาก ใครที่เป็นความเป็นเบาหวานเป็นความดันนี่กินมะระนี่ดีที่สุดเลย ดีมากดีมากนะฮะจะได้ปรับ ถูกกับโรคด้วยใช่ดีมากดีมาก นี่กินแล้วจะได้สวยเหมือนแม่ค้าแบบนี้ นี่พูดได้ถูกมากเลย เดี๋ยวกลับมาครับไปดูทางนู้นก่อนเดี๋ยวมีอะไรดีเดี๋ยวกลับมาเอาทางนี้
จ้า
อันนี้ร้านอาเมนากำลัง
มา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 กิน
ไปไหนไม่ไปได้ไหมพาไปไหนอีกแล้ว
ไปไหนอีกล่ะ
แล้วก็มาพาไปไหน
ไปเที่ยว
เที่ยวอีกแล้ว ฟูฟ่อนกันเลยคุณผู้ชม ฟูฟ่อน นี่ทางนู้นก็โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเลยเอาเลย เจมลังเผาเอ้ยสนกระทากันเนี่ยเผาจะลดนั่นเอง ตัวตรากันเนี่ยนู่นเฮยตัวตรากันเนี่ยนู่นเฮย อย่าเผาอยู่เผาอยู่ ขนมโกรยทางนู้น
ก็มันบานใช่ไหม
นี่ฮะ คุณผู้ชมดู นี่เพลเชอร์เจริญโอ้ยเจริญ อุดมสมบูรณ์คุณผู้ชมตลาดสุรินทร์ไม่มีคำว่าอดถ้ามาแล้วเนี่ย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากดูแม่ค้าทางดิ แม่ค้าคนดัง นี่ ผลไม้ มีจำปาดะไม่อยากกินจำปาดะ
จำปาดะคือ จำปาดะคืออะไรคะ
เอ้า คล้ายๆขนุน จำปาดะ
ไม่มีไม่ได้ขายเลย
โอ้ช่วงนี้เงาะมาแล้วฮะคุณผู้ชมเงาะมาแล้ว เงาะโรงเรียน ไม่มีเงาะมัธยมบ้างเหรอ
จ้า เงาะมัธยมไม่มีเลยจ้า
ของโรงเรียนไหนฮะเทศบาล3บอกเงาะนี่
โรงเรียนย้ายมาอยู่ในตลาดจ้า
<laughs> คุณผู้ชมครับตลาดสดเมืองสุรินทร์เนี่ย คุณผู้ชมช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่า มะม่วงฮะคุณผู้ชมมะม่วงนี่เยอะมากมะม่วง ก็เป็นในช่วงหน้ามะม่วงก็จะเยอะหน่อย จะกินมะม่วงก็กินให้ทันช่วงนี้แหละมะม่วงถ้าจบช่วงนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวไปกินอย่างอื่นแทน ใหญ่กำลังโฮบายเนาะ นี่คือบรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชม 9:40 กว่านาทีฮะ นะครับของกินของใช้เยอะแยะมากมายครับแต่ช่วงนี้ก็จะมีตลาดเยอะหน่อยนะครับทางโน้นก็จะมีของดีสีภาค นะครับที่โรบินสันอาหารการกินพร้อมทางโน้น แล้วก็ช่วงเช้าตลาดกรีนมอลล์ครับ เนี่ยวันเสาร์ก็มีตลาดใน ผ้าไหมเมืองสุรินทร์ทางโน้นด้วยนะครับตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ก็จะมีในช่วงของ วันเสาร์ครับเป็นผ้าไหมเมืองสุรินทร์ทางโน้น นะครับนี่
โอ้มาอีกแล้ว
นะครับโอ้นี่
ดังมาแล้ว
นี่ คนดังไฟครับผมคนดังไฟนี่ นี่ นะฮะ ในครัวขาดอะไรก็มาที่นี่ได้เลย เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมประมาณนี้ นะครับไม่อึดไม่อยาก ตลาดเมืองสุรินทร์ครับ